วันนี้นะครับจะมาสอนการใช้งานเตาอบลมร้อน 12 ถาดแก๊สคุมไฟฟ้านะครับ พอเราเสียบปลั๊กนะครับไฟก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ นะตัว power นะครับสวิตช์ power นะครับสวิตช์ตัวแรกนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ตัวไฟนะครับก็จะติด จะสั่งงานให้ตัว temp ทำงานนะครับ ทีนี้ก่อนที่แก๊สจะจุดได้นะครับ เราต้องมาเลือกระหว่าง automate นะครับกับ handwork นะครับ ก่อนนะครับว่าเราจะใช้ยังไง automate นะครับ ก็คือเปิดประตูแล้วตัดการทำงานทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็น handwork เปิดประตูนะครับ จะไม่ตัดการทำงานนะครับ ก็คือเครื่องจะทำงานอยู่ตลอดความร้อนจะขึ้นตลอดนะครับทำงานตลอดนะครับ เรามาดูที่ automate นะครับ บิดมาที่ automate นะครับ เครื่องทำงานแก๊สจุดนะครับ นี่คือเสียงแก๊สจุดนะครับ แล้วเปิดประตูนะครับ ตัว automate ก็จะตัดการทำงาน แก๊สก็จะตัดออกนะครับ ปิดเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะทำงานใหม่อีกรอบนะครับ สังเกตว่าไฟ automate ติดอยู่แล้วนะครับ แล้วแก๊สก็จะสั่งงานนะครับ พอเรามา handwork นะครับเรามา handwork นะครับบิดมา handwork ครับ ตัว limit ประตูทำงานนะครับ แก๊สทำงาน แต่พอเราเปิดประตูนะครับ การทำงานของแก๊สยังทำงานอยู่นะครับ limit ก็ยังทำงานไม่ตัดการทำงานนะครับ ครับต่อสวิตช์ต่อมาก็คือหลอดไฟนะครับหลอดไฟผมแนะนำให้ลูกค้าเปิดปิดดูเป็นบางช่วงนะครับ ที่คิดว่าขนมจะสุกนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของหลอดไฟให้ยาวนานขึ้นนะครับ ตัวต่อมาคือสวิตช์ steam นะครับ ตัว steam ไอน้ำนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าจะใช้ ก็ตั้งเวลา steam ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ ตัวสวิตช์ตัวต่อมานะครับ เป็นสวิตช์ จับเวลาอบขนมนะครับ ตัว timer นะครับ ก็นะครับ ตัวนี้ตั้งเวลาขึ้นลงได้เลยนะครับนะที่ลูกศรนะครับ พอเราปล่อยมือนะครับ มันก็จะมีจุดกระพริบนับถอยหลังนะครับ แล้วก็ตัว stop start อยู่ที่ตัว timer มีนะครับ เวลาร้องเตือนนะครับมันก็จะมาเตือนที่ตัว ไฟ lamp กับ alarm นะครับ เป็นเสียงเตือนนะครับส่วนตัวด้านบนนะครับ เป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ใช้ควบคุมอุณหภูมิภายในเตาอบ นะครับ ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ที่โชว์นะครับ แก๊สไม่หมดหรือแก๊สหมดหรือแก๊สไม่เข้านะครับนะให้เรา off ไปก่อนหนึ่งทีนะครับ นะ แล้วเราก็ on มาใหม่นะครับ เพื่อจุดแก๊สใหม่นะครับ สังเกตว่าตัวไฟตัวด้านบนมันจะติดสั่งงานแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ การตั้งนะครับ ตัวนี้ตั้งที่200 องศานะครับ ข้างบนคือโชว์อุณหภูมิภายในเตาอบนะครับ การตั้งคือตั้งขึ้นลงได้เลยนะครับ กดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับนะแล้วก็ปล่อยมือนะครับ แค่นั้นมันก็จะ save เองอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัว timer นะครับ ถ้าหมดเวลามันก็จะร้องเตือนไฟโชว์จะขึ้นนะครับ เรามาปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับแค่นี้นะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ
โอเค